และประเมินผลการจัดการศึกษา โดยทางสำนักงานเขตพื้นที่การอบรมเชิงปฏิบัติการ การจัดการเรียนรู้ วิทยาการการคัดเลือกว่าเป็นศูนย์ที่จะให้จัดการอบรมนะคะ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบเจ็ด จัดอบรมเชิงปฏิบัติการ จัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณสำหรับครู Coding for Teacher สำหรับครูผู้สอนวิทยาการคำนวณระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม เมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ห้องประดับทอง โรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้น อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด ดอกเตอร์อดุลศักดิ์ บุญอเนก ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบเจ็ด เป็นประธานเปิดการจัดการอบรมเชิงปฏิบัติการ จัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณสำหรับครู Coding for Teacher สำหรับครูผู้สอนวิทยาการคำนวณระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ที่ห้องประดับทอง โรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้น อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีดอกเตอร์ธนา โด่งพิมาย รองอเนก ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบเจ็ด ดอกเตอร์อัมพร กุลาเพ็ญ ผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา ศึกษานิเทศ ครูและบุคลากรทางการศึกษาเข้าร่วมกิจกรรม ดอกเตอร์อดุลศักดิ์ บุญอเนก ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบเจ็ด กล่าวว่า ตามที่กระทรวงศึกษาธิการได้มีการประกาศใช้มาตรฐานหลักสูตรการเรียนรู้ในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยเพิ่มสาระที่ สี่ เทคโนโลยี ซึ่งมีวิชาวิทยาการคำนวณ Computing Science ที่ประกอบด้วยองค์ความรู้หลัก สาม ด้านได้แก่ ด้านวิทยาการคอมพิวเตอร์ เช่น การแก้ปัญหา Coding การใช้ตรรกะ ด้านการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารในการแก้ปัญหา และด้านการใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัย และรู้เท่าทัน จากการประกาศหลักสูตรใหม่มาแล้วตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบเอ็ด ข้อมูลจากการสำรวจพบว่า ครูทุกระดับชั้นส่วนใหญ่สอนวิชาวิทยาการคำนวณยังไม่ครบทุกเนื้อหา ไม่เข้าใจจุดมุ่งหมายของหลักสูตรและตัวชี้วัด รวมทั้งยังไม่มีความเข้าใจเกี่ยวกับวิชาวิทยาการคำนวณ โรงเรียนส่วนใหญ่ยังไม่ได้สอนวิชาวิทยาการคำนวณและโคดดิ้ง ดังนั้นเพื่อเป็นการขับเคลื่อนการจัดการเรียนการสอนรู้โคดดิ้งในโรงเรียนให้เกิดประสิทธิภาพ สร้างความร่วมมือจากทุกภาคส่วนการศึกษา เพื่อดำเนินโครงการรวมกันในการพัฒนาครูให้มีขีดความสามารถในการจัดการเรียนรู้วิชาวิทยาการคำนวณ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยยกระดับการศึกษาของประเทศ และพัฒนาทักษะของผู้เรียนให้ดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างมีคุณภาพในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การจัดอบรมในครั้งนี้กำหนดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้เข้าอบรมเป็นครูสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาในจังหวัดร้อยเอ็ด และจังหวัดใกล้เคียงรวมทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งร้อยเก้า คน
ครับสืบเนื่องจาก การจัดการศึกษา ในกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์นะครับ เทคโนโลยี ของประเทศไทยเรา ยังขาดในเรื่องหนึ่งที่ประเทศที่เจริญแล้วเขาได้ดำเนินการก็คือในเรื่องของวิทยาการคำนวณนะครับ คือ coding ดังนั้นนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการนำโดยท่านรัฐมนตรีนะครับจึงได้นำเรื่องนี้ มาเป็นบรรจุเข้าในหลักสูตร ของการจัดการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการเรานะครับโดยให้ ทุกระดับชั้นนะครับได้จัดการเรียนการสอน ในในเรื่องของ coding นะครับ หรือวิทยาการคำนวณนะครับเข้าสู่บรรจุในตั้งแต่ป หนึ่งนะครับ ตั้งแต่ปีหกหนึ่ง แล้วก็ปีหกสองนี้ให้ดำเนินการในทุกระดับชั้น ก็ได้บรรจุในหลักสูตรนะครับจนในเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญคือ คือการที่จะ คิดให้คิดวิเคราะห์นะครับให้เป็น คือคิดวิเคราะห์แก้ปัญหา ในชีวิตประจำวันนี่แหละนะครับ ว่าการแก้ปัญหาเป็นขั้นเป็นตอน ต้องฝึกนะครับตั้งแต่เด็กดังนั้นการวิทยาการคำนวณเป็นเป็นเรื่องหนึ่งที่เน้นทำให้เด็กของเราเด็กนักเรียนจะเป็นคนที่รู้รู้จักคิดวิเคราะห์เป็นขั้นเป็นตอนในการแก้ปัญหาชีวิตนะครับ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองร้อยเอ็ดสนธิกำลังทหารบุกจับวัยรุ่นลอบค้ายาบ้า พร้อมของกลางกว่า สี่พัน เม็ด เมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตามแผนยุทธการสาเกตนครกวาดล้างยาเสพติดในพื้นที่จังหวัด เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจังหวัดร้อยเอ็ด ฝ่ายปกครองอำเภอสุวรรณภูมิ สนธิกำลังทหารชุดปราบปรามยาเสพติด นำกำลังเข้าตรวจค้นที่กระท่อมปลายนาหมู่ที่ สี่ ตำบลดอกไม้ อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด หลังได้รับการร้องเรียนว่ามีวัยรุ่นมั่วสุมเสพยาเสพติด พบผู้เสพหนึ่งคน คุมตัวสอบสวนก่อนนำตัวส่งบำบัด จากการขยายผล สามารถติดตามจับกุมนายอภิสิทธิ์ทองมีอายุ ยี่สิบสอง ปี พร้อมด้วยของกลางยาบ้าจำนวน สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เม็ด ผลึกไอซ์น้ำหนัก สองจุดสาม กรัม ซึ่งนายอภิสิทธิ์นำไปฝังดินไว้ภายในกระท่อมปลายนาดังกล่าว ตรวจปัสสาวะผลเป็นบวก จึงได้บันทึกจับกุม พร้อมแจ้งข้อกล่าวหา เสพและมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง ยาบ้าและผลึกไอซ์ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย ก่อนนำผู้กล่าวหา พร้อมของกลางทั้งหมด ส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรสุวรรณภูมิ เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
มึงฟังกูเดี๋ยวคือไม่ไม่มีนี่มันต้องมีงานถุงที่จะรองรับที่จะว่าตรงงานตัวมัดนี่มึงท่านได้แกะ มึงต้องมีงานถุงไว้ข้างนอกเพื่อที่ไปขายมึงคงสิบ่ไปขาย เอาสิบเม็ดแล้วไปแกะ มัดมาขายทีละสิบทีละสิบดอกมันบ่แม่น
แจกไว้น้ำโตผมตรงนี้นี่มันเดี๋ยว
เข้าใจบ่ ไอ้บ่
มันในบัญชีมันมีอยู่นี่รายการขายย่อยนี่
ที่ที่ทั้งไหนทั้งพี่ ทั้งพี่น้ำ
มาทำนี้
ทั้งพี่ขายทั้งพุ่น
มามีออกเลยไปมา
มาพี่